ตอนนี้เราก็มาอยู่กับระบบแปลงเสียงเป็นข้อความครับ โดยใช้ Python นะครับ สำหรับเพื่อนคนไหนสนใจโปรแกรมก็สั่งซื้อกันได้ หรืออยากให้เขียนโปรแกรมอะไรก็ มาพูดคุยกันได้นะครับ โดยแอดที่ไลน์แอดด้านล่างนะครับเดี๋ยวเรามาดูโปรแกรมกันเลยดีกว่านะครับ ว่า ทำงานยังไงนะครับ โดยเราก็จะลองไปอัดเสียงกันก่อน โอเค เดี๋ยวผมจะลองอัดเสียงนะครับ โดยใช้โปรแกรมของ Windows เนี่ยนะครับ ก็คือ Sound Recorder นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะอัดเสียงลงไปในนี้ก่อนนะครับ สวัสดี วันนี้เราจะมาสอนการใช้ Python กันนะครับ โอเค ผมได้เสียงแล้ว เราก็ไปเลือกเสียงครับ นี่เลือกไฟล์เสียงตรงนี้ก็กดเลือกได้เลย โอเค นี่ก็คือเสียงที่ผมอัดไปเมื่อกี้ครับ recording เมื่อกี้ เห็นไหมครับ มันก็จะแปลงเสียงเป็นข้อความให้นะครับ วันนี้เราจะมาสอนการใช้ Python กันนะครับ นี่คือเสียงที่เราอัดไปเมื่อกี้ เห็นไหมครับว่า เราก็สามารถ copy นะครับ เราก็สามารถแบบ copy คำที่แปลงจากเสียงเป็นข้อความนะครับ เราก็ไปใช้งานต่อได้นะครับ ก็สำหรับเพื่อนคนไหนนะครับที่อยากจะสั่งซื้อโปรแกรมหรือให้เขียนโปรแกรมอะไรนะครับ ก็มาพูดคุยกันได้ อย่าลืมครับ แอดที่ LINE แอดนะครับ ก็จะเป็นไม่ว่าจะเป็น Python เป็น PHP เป็น Laravel ขอบคุณครับผม